จุ่มพวงกุญแจชินจังตัวใหม่กัน
แจ่มใสยกบล็อกมาเลย ในกล่องเนี้ยจะมี 4 จุ่ม 1 2 3 4 ทุกคนชอบกล่องไหนคิดไว้ในใจเลยนะ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมกัน
เราชอบกล่องเบอร์ 3 แต่ขอเปิดกล่องเบอร์ 1ก่อนนะ
นี่คือกล่องเบอร์ 1จะได้ตัวอะไร คนที่เลือกเบอร์ 1ไว้ได้ตัว
ชินจังใส่ชุดชีโร่ มีขนปุยๆด้วย
น่ารัก ต่อไปกล่องเบอร์ 2 คนที่เลือกเบอร์ 2 ไว้จะได้ตัว เฮ้ย ทุกคนเบอร์ 2 ได้ secret
ตะเอ๋ผมใส่ชุดคุณช้างใครเลือกเบอร์ 2ไว้โชคดีมาก ได้ secret เลย
ต่อไปคือกล่องเบอร์ 3 เบอร์นี้เราเลือกไว้ดูซิว่าจะได้ตัวอะไร
แทนแทนชินจังใส่ชุดบุริบุริสาเอมอน เป็นหมูสีชมพู
ต่อไปกล่องเบอร์ 4 คนที่เลือกเบอร์ 4 ไว้ได้ตัว
ชินจังหน้ากาก action action บี
ถอดหน้ากากได้ด้วย อย่างเท่เลยตัวเนี้ย กล่องที่ทุกคนเลือกไว้ได้ตัวอะไรพิมพ์ตัวนั้นไว้เลยนะ หมาช้าง หมูฮีโร่ เดี๋ยวแจมใส่สุ่มให้ แต่ถ้าใครอยากได้ครบทุกตัวหรือว่าอยากสุ่มเอง อันนี้เป็นคอใหม่จากท็อปทอย
หาซื้อได้ที่นี่เลยนะ ได้ของน่ารักแบบนี้แน่นอน รีบๆมาตามหาผมที่ท็อปทอยกันนะคะ